แตนแตนแตนแกะกล่องรอรีวิวนะครับ เฮ้ยจ้ามาแล้วนี่ พุ่งมาไวมากเลยนะฮะ Puma Nitro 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 รถขายไอติมมา <laughs> เสียงดังลั่นเลยรถขายไอติม Puma Nitro Nitro อะไรล่ะเนี่ย กล่องไม่ใหญ่มากกล่องสีแดงนะครับ Puma Nitro อ่ะเปิดเปิดเปิดแกะกล่องรอรีวิวนะครับ ตรงนี้เขาเขียนไว้ด้วยว่า some color migration can occur due to the nature of the material ประมาณว่าสีมันอาจจะมีความ สีตกหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงรุ่นอะไรเนี่ย Velocity Nitro นะครับ Velocity Nitro มาแล้วนะ แต่ นี่ Velocity Nitro นะครับ เอาวางตรงนี้นิดนึงนะครับ 4,500 บาท เอ้ย ราคาเดิม ราคาเดิมจำได้ คือ ใน รองเท้า Puma เนี่ย Velocity Nitro ตอนนั้นเนี่ย มันเป็นรองเท้าที่ คุ้มราคา ราคา 4,500 บาท เป็นรองเท้าที่สเปคถือว่าดีสุดเลยนะ ในราคา 4,500 อ่ะ ไม่ถึง 5,000 อ่ะ ได้สเปคดีสุดเลย คือได้โฟมตัวรองท็อปอ่ะ เพราะว่าในราคานี้ แบรนด์อื่นๆอ่ะให้ไม่ได้ แต่เจ้าคู่นี้ได้มา Velocity รุ่น 3 นะ ตอนนี้ผมเคยรีวิวไป อันนี้เป็นรุ่น 4 แล้วครับ รุ่น 4 นะครับ หน้าตาแบบนี้ เฮ้ย แต่ครั้งนี้เหมือนว่า มันจะไม่มี ตัวโปรโฟมแล้วว่ะ เฮ้ย อันนี้ยังไม่ดูสเปคนะ แค่ดูเฉยๆนะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป รอบนี้นี่เหมือนว่าจะเป็น Nitro เต็มๆนะครับเพื่อนๆ เอาแล้ว เอาแล้ว นี่ถ้า Nitro เต็มๆแบบนี้คือ เหมือน Deviate Nitro นะ Deviate Nitro จะมีแผ่นไฟเบอร์กลาส เอ๊ะว่าแผ่นคาร์บอนเราจำไม่ได้ Deviate Nitro รุ่น 3 อะ แต่ ตัว Velocity Nitro 3 เนี่ย จะเป็นโฟม 2 ชั้นและไม่มีแผ่น คู่นี้เป็นโฟม เต็มเต็มแผ่นเลย น่าจะเป็นโฟม Nitro นะครับ ไม่ใช่โฟม Nitro Elite นะ โฟม Nitro เฉยๆนะครับ แล้วมาเต็มก้อนเป็นก้อนหนาๆเลยอะ อย่างนี้มันต้องได้ feel แบบ Deviate Nitro แน่ๆ ทำไมพี่ยากล่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ๊ะ โอ้โหพี่ คือไอแกนกระดาษแข็งตรงเนี้ย เขาสอดเข้าไปใต้ insole ด้วยงั้นผมมันต้องถอด insole ได้สิ เพราะมันสอดเข้าไปแกนไอแกนนี้มันสอดเข้าไปเลยด้านข้างครับเดี๋ยวขอดึงออกมาก่อน เอาละออกมาแล้วครับ แล้วน้ำหนักเบา อ๋อไม่ได้ใส่ insole เดี๋ยวใส่ก่อน ยัง เวอร์ไปเองคิดไปเอง แต่ก็เบาอยู่ดีแล้วเบา เบาจริงๆว่ะ เฮ้ยเพื่อนๆตื่นเต้นนะเนี่ย10 US เหมือนกันนะครับต้องชั่งน้ำหนักเลยเพราะว่า สัมผัสแบบนี้นี่ เหมือนตอนที่จับLiberate ไม่ใช่ Liberate Nitro เลยอ่ะ ใครไม่รู้ว่า Liberate Nitro นี่รุ่นไหนก็ลองไปตามคลิปผมนะครับมี Liberate Nitro เป็นรองเท้าสายบางของ Puma ครับ241 กรัมในขนาด10 US 241 กรัมเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้241เลนนี้241สูสีกับหลายๆแบรนด์เลยนะ นะครับ สีเป็นสี มันเป็นสี ฟ้าเป็นสีฟ้านะครับโลโก้ Puma ใหญ่ๆนะ สีดำคาดตรงกลางแบบนี้แล้วก็ มี ดิ้นเงินจับสัมผัสตรงนี้เนี่ยเป็น รูปแล้วมันเหมือนเป็นหนังเป็นอะไรสักอย่างอ่ะ ที่ปะเสริมเข้ามานะครับหน้าผ้ากับตรงบริเวณโลโก้นี่คนละเนื้อกันนะ ครับ แล้วก็ลากโลโก้หางเสือยากมาถึงนี่นะครับไม่มีตัวนี้แล้วนะ รุ่นก่อนมี จำได้ว่ารุ่นก่อนมีอยู่ ใช่จำได้ว่ารุ่นก่อนมีอยู่ แล้วก็ Deviate Nitro 3 ก็มี รุ่น 4 ก็ รุ่นนี้ตัดออกไปแล้ว Fast R Nitro Fast R Elite มีป่าวะจำไม่ได้นะ โอเค อ่ะ มาต่อ ด้านในนะครับก็คาดยาวแบบนี้เหมือนกัน โอเคโฟมเป็นไนโตรเต็มแหละ เนี่ยจับ ฟังเสียง เอามาถูตรงไมค์ ใช่ เนี่ย กดถูเต็มถูทุกอนูแล้วนะเสียงเดียวกันหมดเลยแสดงว่าโฟมเนื้อเดียวกัน เพื่อนเราคงรำคาญอ่ะมา ฟังแล้วเสียวฟันแทนเลย นะครับเขียนไนโตร Puma Grip ยังเป็น outsole ที่ไว้ใจได้เหมือนเดิม ก็ไล่มาตั้งแต่บนลงล่างอะนะ แล้วก็ ไม่ได้มาแบบเต็มๆมากนะก็พอเหลือพื้นที่บ้างนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เหลือพื้นที่ไว้ ให้มันแบบ มีสเปซแล้วก็ลดน้ำหนักลงด้วยแหละ ครับ เชือกรองเท้าแต่เชือกรองเท้าดูดีนะ 4,500 4,500 ได้โฟมแบบ ได้โฟมรอง top แล้วอ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ครับ มีโลโก้พูม่าอยู่ตรงนี้ อ่ะ ลองสวมเลยแล้วกัน เมื่อกี้2เท่าไหร่นะ น้ำหนัก 241 กรัมในขนาด 10 US นะครับ ลองสวมดูสิ Velocity นี่ตรงนี้ ลิ้นรองเท้านี่ Velocity 4 แล้วสวยมาก สวยนะ Velocity 4 นะครับ วางขายแล้ววันนี้นะ 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาทวางขายแล้ววันนี้ สีคือ Glass Speed Blue ลองสวมเลย Feeling ของ Velocity เสียงโฟมเอียดอาร์ตมากเลย Velocity Nitro 4 นะครับ เป็นยังไงบ้าง จากที่มีการเปลี่ยนโฟมใหม่ เหมือน Liberate ที่ยกความหนาขึ้นมา ไม่ firm เท่าเดิม เหมือน Liberate ที่ยกความหนาขึ้นมาจริงๆ feel ดีมากครับ โอ้โห มาอีกแล้ว พูม่า มาแล้วฮะ มาแล้วมาแล้ว เขามาแล้วนะ รุ่น 4 นี่ ไม่ธรรมดาแล้วนะ เปรียงปร้างมาตั้งแต่ Fast R Elite รุ่น 3 นะนี่มารุ่น 4 Velocity Nitro นี่ เมื่อกี้ที่ลองกดลองเหยียบไปนะครับ ก็ นุ่มแน่น นุ่ม รู้สึกเลยว่านุ่ม แต่ไม่ยวบนะครับ ไม่ยวบมากครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมใส่ ถ้าหน้าเท้าปกติ ก็ลืมนะขออีกทีแล้วกันนะ เอาอีกทีแล้วกัน โอเค ผม 26.5 เท้ายาวนะครับ 26.5 ผมใส่ 28 เลือก 28 เซน 10 US นะครับ ก็ โอเค ก็เหมือนกับ Puma รุ่นอื่นๆ แล้วก็แบรนด์อื่น ก็คิดว่าเพื่อนๆ น่าจะเลือกตรงไซส์บวก 1 เซนได้แบบสบายๆนะครับ แต่ส่วนตัวผมจะเลือกบวกมา 1.5 นะ เพื่อความสบายของหน้าเท้ามากขึ้นนะครับ คู่นี้ก็ใส่ตรงไซส์ได้นะครับ บวก 1 เซนได้สบายๆนะครับ หน้าเท้าทรงเท้าก็ไม่ได้เรียวมากนะ กำลังดี Velocity Nitro รุ่นที่ 4 จาก Puma นะครับ วางขายแล้ววันนี้ 4,500 บาท เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองแวะไปดูที่ช็อปของ Puma ได้เลยนะครับ ขอบคุณ Puma Thailand ที่ส่งมาให้ทดสอบกันนะครับ เดี๋ยวไปรีวิวแล้วจะกลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีก็แล้วกันว่ารุ่นนี้จะเป็นยังไงบ้าง เจ้าเสือ Puma เนี่ยจะขย้ำเหยื่อเหมือนกับรุ่นอื่นๆหรือเปล่านะครับ รอติดตามกันนะครับ บ๊ายบาย